สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? I am happy cooking again today. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ขอแนะนำเมนูอ่าไม่ง่ายไม่ยากสไตล์พอลล่าอีกแล้วเพื่อนนะคะ วันนี้ก็มาทำปูม้า ปูม้าสี่ตัวผัดผงกะหรี่สดๆนะสี่ตัวกิโลกว่านะคะ ไม่รู้เล็กหรือใหญ่ค่ะเพื่อนทำออกมาคงจะเป็นจานเบ้อเร่อเลยนะมาช่วยทานนะคะเพื่อน ก็มีปูม้าแกะเรียบร้อยล้างทำความสะอาดน้ำส้มน้ำมะนาวนะคะใสสะอาดแล้วค่ะเพื่อนไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะ <laughs> ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะเพื่อนพูดผิดพูดถูกเลยนะขออภัยนะคะ ก็มีอ่าเครื่องนะคะ ผักก็มีแคปซิคัมหวานเนาะต้นหอมค่ะ หอมแดงหอมหัวใหญ่นะคะ ใบขึ้นช่ายนะคะนี่ค่ะ เตรียมหั่นเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้โชว์เพื่อนนะคะ ก็พอล่าก็จะตำกระเทียมแล้วค่ะเรียบร้อยนะคะพอล่าก็จะมา mix เครื่องปรุงบางส่วนที่ mix ไปในถ้วยนะคะ ไม่ต้องไปใส่ในกระทะ บางส่วนก็ไปผัดในกระทะนะคะ เพื่อนพอล่าก็จะมา mix คือน้ำพริกเผาก่อนนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำน้ำมันพริกเผานะคะ เพิ่มสีสันค่ะ หอม เสร็จแล้วก็จะใส่แบบนมนมจืดเนาะพอล่าอาจจะใส่ครึ่งหนึ่งอาจจะไปเติมในกระทะนะคะ เพื่อนสูตรนี้สูตรพอล่าเองค่ะนะคะ ก็ไข่พอดีจานใหญ่พอพอล่าใส่ไข่ไปสี่ลูกเนาะ four egg four egg four cup แล้วก็ตีให้เข้ากันนิดนึงนะคะ ก็จะปรุงเนาะส่วนผสมเลยค่ะเพื่อน ก็คือซอสมิกกี้เนาะทำเสิร์ฟใหญ่อะค่ะ หนักเครื่องค่ะ น้ำปลาค่ะ สองช้อนเนาะทุกอย่างสองช้อนเลยพลากะเอาค่ะเพื่อนมันหอยค่ะ ปรุงตามใจชอบนะเพื่อนพอล่าไม่ได้ใส่ตวงนะ ตามรสชาติอ่าของใครของมันเนาะปากใครปากมันกินชอบแบบไหนก็ทำเอาเองกับเพื่อน อันนี้สไตล์พอล่าเนาะอยากกินก็สรรหาค่ะลำบากหน่อยก็ทำนะเพื่อนเพราะอยากเนาะ <laughs> ก็มีคนอขาดไม่ได้เลยเนาะชูรสเนี่ย ใส่สองค่ะนะคะ ถ้าทำเน้นเครื่องนะเพื่อนจะได้อร่อยอ่ะทำอะไรอร่อยก็มีความสุขอะค่ะนะคะทำกินเนาะ ก็มาโชว์เพื่อนบ้างว่าเรากินอะไรนะคะ อาจจะหวานนิดนึงเนาะปูผัดผงกะหรี่อาจจะหวานมันนะหวานมันฉันคือเธอคือพอลล่าเลยค่ะนะคะ My friend, I'm very sorry I not talk English. <laughs> I talk Thai. Easy for me. Okay. งั้นก็ตีให้เข้ากันนะเพื่อนคลุกให้เข้ากันนะคะ เครื่อง ตอนเตรียมเครื่องปรุงก็เสร็จเรียบร้อยเลยเพื่อน ไปชมพอลล่าผัดเลยนะคะ กระทะร้อนใส่น้ำมันมะกอกค่ะเพื่อน เช่นเดิมสูตรเดิมพอลล่าค่ะนะคะ กระทะกับน้ำมันขาดกันไม่ได้เลยนะคะ เหมือนฉันกับเธอก็ขาดกันไม่ได้ค่ะ กระทะกับน้ำมันขาดกันไม่ได้เลยนะคะเพื่อน กระทะร้อนพอลล่าก็ใส่กระเทียมโขลกนะคะ วันนี้โขลกกระเทียมค่ะไม่สับค่ะ ใส่ทั้งเปลือกเลยนะคะ เพิ่มความหอมอร่อย พอล่าจะเอาผงกะหรี่ลงไปผัดก่อนนะคะ จะได้หอมอะค่ะนะคะ มันจะไม่ฉุนมากค่ะเพื่อน เอาไปผัดเลยค่ะ ผงกะหรี่ เอาไปผัดในน้ำมันเลยค่ะเพื่อน เพิ่มความหอมในสูตรพอล่านะคะ บางคนเขาก็ไปผสมในถ้วยเครื่องเครื่องปรุงเลยค่ะ แต่ว่าล่าเอามาผัดค่ะเพื่อน เนี่ยหอมกับกระเทียมหอมมากเลยค่ะเพื่อนดูสิ หอมมากเลยเพื่อน ผงกะหรี่กับกระเทียมผัดเข้ากันดูสิ สีสันใช้ได้เลยค่ะ นี่เราเรียกว่าผัดผงกะหรี่ เสร็จแล้วก็ เอาปูลงไปผัดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ ค่ะเพื่อนปูเริ่มเหลืองนะพอล่าก็จะเติมน้ำนะคะ พอล่าก็จะเติมเครื่องปรุงนะน้ำปรุงรสเนี่ยค่ะ นะคะ ตอนนี้น้ำเริ่มเข้มข้นนะคะ ปูเริ่มสุกพอล่าก็จะเติมผักลงไปนะคะเพื่อนใส่ลงไปเลยค่ะ ล้นอีกค่ะเพื่อนล้นกระทะอีกเนาะกระทะใบเล็กอีกแล้ว <laughs> ใบใหญ่ที่สุดในบ้านแล้วค่ะเพื่อน พอล่าบ้านน้ำน้อยนิดนึงนะคะกลิดแต่พอล่าอยากซดน้ำกินกับข้าวสวยจะเติมนมลงไปอีกนิดนึงค่ะนะคะ พอลล่าจะปิดฝาให้สุกนิดนึงนะเพื่อน ปิดฝาไว้นิดนึงค่ะ ตอนนี้ปูผัดผงกะหรี่พอลล่าเริ่มสุกสมบูรณ์ชิมรสนะคะ อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะเพื่อนดูสีสันน่าทานนะคะ เดี๋ยวไปทานกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ Hello everyone, how are you today? I am happy <laughs> cooking เนาะ eating again. Come join with me. โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มากินข้าวกับพอลล่านะคะ จานใหญ่เลยจัดใหญ่เลยค่ะ แก้อกหักแก้ช้ำในกินปูหน่อย <laughs> เมนูนึกอยากค่ะเพื่อนลองทำแต่ออกมาแล้วโอ้ยหอมอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แพ้ภัตตาคารเลยนะคะ <laughs> ฝีมือพอลล่านี่กินเองชมเองทำเองค่ะนะคะ ไม่มีใครชมก็ชมคนตัวเองนั่นแหละเพราะเพื่อนไม่มากินด้วยนะ แค่มาแวะดมกลิ่นเพื่อนน่ะไม่ได้กินเหมือนพอลล่า <laughs> เนาะกำลังฮิตตอนนี้ฮิตอะมากินกันกับข้าวสวยร้อนๆเพื่อนดูสิ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ปูม้าผัดผงกะหรี่กับข้าวสวยร้อนๆง่ายๆสไตล์พอลล่ากับเพื่อนมามาทานด้วยกันเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ นึกอยากอะไรก็ทำนะคะ ก่อน กินก็ เติมพลัง ให้มันรื่นคอนิดนึงเนาะกระชุ่มกระชวยกับเพื่อน ใส่ วี เอ็ก ก่อนจะได้สปีด <laughs> วันนี้ขอกินหน่อยเมาส์มอยหน่อยนะเพื่อนอาจจะยาวหน่อยเนาะปกติพอล่าก็ทำแต่คลิปสั้นๆเนาะ สามห้าหกเจ็ดนาที อันนี้ก็ขอสักสิบกว่าหน่อยเนาะเพื่อนเนาะคงไม่รำคาญกันนะ จัดใหญ่หน่อยวันนี้แก้ช้ำใน <laughs> อร่อยค่ะ สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ อันนี้ <laughs> น้ำผลไม้ค่ะ อ่ะ มาเลยค่ะเพื่อน ทานร้อนๆเนาะปูผัดผงกะหรี่พอล่าปูสดมากเลยเพื่อน โชคดีซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้มีปู พอล่าก็งงมากเลยค่ะ ไฟอาจจะสะท้อนแสงนิดนึงเนาะนั่งไม่ถูกจุดหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ อร่อยมากเลยเพื่อน อาจจะไม่เห็นตักข้าวเนาะ เห็นแต่ตักปูก็พอแล้วล่ะ อร่อยมาก อืม อร่อยจริงๆเพื่อนอร่อยมากไม่ได้ชมนะคะ เหมือน ร้านอาหารที่พอล่ากินในกรุงเทพเลยค่ะนะคะร้านอาหารทะเลชื่อดังเลยนะคะเหมือนกันมากเลยเพื่อน บางทีพอล่าอร่อยกว่าด้วยซ้ำไป <laughs> ชมตัวเอง ทำไมจะหมดเนี่ย ไม่มีใครกินช่วยนะเพื่อนคุณพ่อบ้านเขาก็ไม่กินปูมันแกะยากอ่ะเขาไม่กินก้างกันนะเนาะ อืม ไม่เป็นไรค่ะกินไปบ่นไปเดี๋ยวก็บ่นเองเนาะเพื่อนเนาะ ตอนนี้พอล่าอยู่นิ่งๆก่อนนะคะเพื่อนนะคะพอล่าอยู่นิ่งๆก่อน ให้กำลังใจแต่เพื่อนเก่าๆอยู่เนาะเพื่อนใหม่ๆที่มาหาพอล่านะเดี๋ยวพอล่าตามไปหานะเพื่อนนะตอนนี้ขอให้พอล่านิ่งๆก่อนนะคะ เพราะตอนนี้กระดุกกระดิกหลุดหมดเลย <laughs> อร่อยมากเลย ผงกะหรี่หอมมากเลย กระดองปูนี่ก็มีมันเยิ้มนะเพื่อน เดี๋ยวใช้มือจุ่มเลยค่ะเพื่อนแต่มันเหลืองอะเนาะ <laughs> ขอหน่อยนะคะ กระดองปูติดมัน อร่อยมากเลย แต่พอล่าทุบขาหมดเลยแหละกินง่ายค่ะเพื่อน กินไม่ไม่ง่ายหรอกค่ะ อร่อยมากเลยเพื่อนเอ๋ย ปูสดสดหวาน ขออนุญาตนะคะอาจจะไม่สุภาพนะคะ <laughs> ดูดปู วันนี้ขอไม่สวยวันหนึ่งนะคะเพื่อน อย่าว่ากันนะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ <laughs> อร่อยมากเลยค่ะ ก็สู้กันต่อไปนะเพื่อน สนุกกันต่อไป ไม่ต้องไปเครียดนะคะ สนุกกันต่อไป ก็ทำกินทุกวันอยู่แล้วค่ะ <laughs> พอล่าตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว นะคะ จนมาถึงวันศุกร์อ่ะ อาทิตย์หนึ่งพอล่าหายไปสามร้อยเพื่อน สามร้อยหนึ่ง สุดยอดเลยอ่ะ หายเยอะมากเลยอ่ะ ตอนนี้พอล่าก็เลยยังไปหาไปไปให้ใครไม่ได้นะเพื่อน ขอนิ่งๆก่อนนะเพื่อน ให้มันเลยหลักพันไปก่อนนะเพื่อน ถึงเครื่องมากเลย อร่อย โอ้ยอร่อย <laughs> ยังเต็มจานเหมือนเดิมค่ะ ยิ่งกินยิ่งเหลือ <laughs> เพื่อนๆต้องมาทานกับพอล่านะคะ ต้องมาทานเยอะๆนะคะ จะได้หมดค่ะ เป็นกำลังใจให้กันนะ ปูม้าหนีบมือ <laughs> วันนี้พอล่าคงจะกินสตอหรือสตอค่ะ เพื่อน ไม่ได้ว่านะ ลูกเลย เข้ากับลูกแอปเปิลเลย <laughs> แต่ละลูกนี่แบบดูดิ เอฟเลยเพื่อน เอ แต่อร่อยหวานฉ่ำมากเลยค่ะ เยอะมากหน้านี้ค่ะ พูดมากเอาใส่ปากเลย <laughs> อร่อย นะคะ เมาส์มอยพอล่าเท่านั้นแหละ นะคะ กินปูม้าดามจิตใจตัวเอง <laughs> พูดเล่น นะฉลองความซับหายเนาะ ฉลองซับหายสามร้อยซับ โอ้ยดีใจ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เดี๋ยวก็ได้มาหายไปก็ได้มาเนาะ ไม่เป็นไรหรอก ใจเย็นๆค่ะนะคะ ถึงไหนก็ถึงนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ทำแล้วมีความสุขก็ทำพอล่านะ ไม่ต้อง ไปคาดหวังอะไรมากมาย เพราะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เนาะ คนอื่นควบคุมเราปล่อยให้ไปตามลม กินอะไรให้มันอร่อยดีกว่า อย่างมีความสุขนะคะ อย่าไปเครียดมาก เดี๋ยวผิวพรรณเหี่ยวย่นนะคะ ถ้าทำให้มีความสุข ผิวพรรณก็จะได้แต่งตึงนะคะ <laughs> เหมือนสี่สิบกว่านะคะ <laughs> พูดเล่นค่ะนะคะ ห้าสิบอัพยังแจ๋วประมาณนั้นนะเนาะ ชมตัวเองไม่มีใครชม นะคะ ก็มีคนชมอยู่เนาะ แต่ทำไงได้อ่ะ คนไม่ยอมแก่อ่ะ ห้ามกันไม่ได้เนาะ <laughs> กินอิ่มนอนหลับ กินอิ่มนอนหลับนะคะ กินอะไรที่มันมีประโยชน์นิดนึงนะคะ อภัย อภัย อโหสิกรรม ตรงนั้นน่ะแหละเราก็จะ มีความสุข ผิวพรรณไม่เหี่ยวย่นนะเพื่อน ไปอิจฉานินทาริษยาคนอื่นน่ะ ผิวพรรณเหี่ยวย่นค่ะเพื่อนนะคะ ประมาณนั้นน่ะ คนไหนพูดไม่ดีแล้วก็อโหสิกรรมให้เขาไม่เป็นไรค่ะเนาะ ประมาณนี้เราเป็นเพื่อนร่วมโลกกันเนาะ <laughs> ก็นี่ค่ะ ปูม้าผัดผงกะหรี่ไม่ยากไม่ง่ายสไตล์พอลล่าสูตรนี้นะคะ จะยากก็ไม่ยากจะง่ายก็ไม่ยาก แต่ก็ลงมือทำไม่นานค่ะนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บสำหรับพอลล่าทำอะไรเร็วอยู่แล้วนะคะ ได้กินทันทีเลยกินร้อนๆสดๆเลยนะคะ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้พอลล่านะคะให้ให้ถึงพันถึงหมื่น <laughs> ให้ถึงพันก่อน ให้ถึงพันก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องไปถึงหมื่นแล้วค่ะ <laughs> ทำเล่นได้พันก็ดีใจแล้วค่ะเนาะมีเพื่อนมาชมแบบบ้าๆบองๆของพอลล่าเนาะเพื่อนเนาะขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย